ค่ะ
Impro IMPRO ที่จริงก็คือ improvisation น่ะ
ค่ะ
เนาะ improvisation เนี่ยคือมันเป็นลักษณะของการ จะว่าไปก็คือการทำงานเป็นทีม หรือการเรียนรู้เป็นทีมนะคะทีมไม่ใช่โดดเดี่ยวไม่ใช่ตัวใครมันแต่ว่าเป็นทีมมันเป็นเกมที่จะทำให้เกิด
ค่ะ
การเรียนรู้เชิงอารมณ์และสังคมอย่างยิ่ง ทำให้ป้าแหววคิดถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Team Learning บอกว่าการเรียนรู้ทางอารมณ์และสังคมจะดีที่สุดต้องเป็น Team
จริง
Learning เพราะคุณครูต้องออกแบบกิจกรรมกลุ่ม
ค่ะ
หลักของเกมของการออกแบบกิจกรรมอันนี้
กิจกรรม ค่ะ
กิจกรรมอันนี้อันที่หนึ่งต้องสร้างความเป็น หนึ่งเดียว
เดียวกันค่ะ
ให้เกิดขึ้นกับเด็กทั้งกลุ่ม
ค่ะ
ซึ่งความหนึ่งเดียวมันจะเกิดขึ้นเมื่อมีอุดมการณ์ร่วมเป้าหมายร่วมนะคะศรัทธาร่วมกันตรงนี้นะคะซึ่งไอ้ศรัทธาร่วมนี้ต้องเข้าใจว่าศรัทธาร่วมบนความแตกต่างเนาะต้องสร้างความเป็นหนึ่งเดียวตรงนี้ขึ้นมาให้ได้นะคะอันที่สองก็คือต้องให้นะคะ
ค่ะ อืม
ความสำคัญนะคะกับในเรื่องของ ทุกๆคนที่แตกต่างเนี่ยล้วนสำคัญและทุกคนต้องได้รับโอกาส ที่จะเป็นคนสำคัญของกลุ่มในการนำเสนอนะคะต่างๆ
อืม ค่ะ
present กลุ่มให้เห็นว่าทุกคนก็มีเราเป็นพลังที่สำคัญของกลุ่ม
ค่ะ
นะคะอย่างเงี้ยค่ะอันที่สามก็คือว่าการครั้งนี้นะคะมันจะต้องให้ความสำคัญกับทุกๆอารมณ์และความคิดโดยภาษาที่ใช้เนี่ยมันต้องเป็นภาษาที่เกื้อกูลสนับสนุนภาษาสำคัญคือภาษาการฟัง
อืม
การสังเกต
ค่ะ
และเมื่อพูดออกมาเนี่ย นะคะสัมมาวาจาน่ะ เราต้องพูดความจริงที่เขาพูดออกมาด้วย ความสุภาพ อย่าเยอะ นะคะอย่าเพ้อเจ้อแล้วก็อย่าทำให้เกิดการเบียดเบียนร้าวฉาน นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นเรื่องสำคัญนะคะใช่นะนี่เนาะและมีอะไรอีก
ค่ะ ค่ะ อีกค่ะ
ใช่และใช่และ
ใช่แหละอืมงั้นอาจารย์ขาอย่างงี้
ค่ะ ไม่ใช่ไม่แต่เราจะค่อยๆลดคำว่าไม่แต่เราจะเพิ่มคำว่าใช่และใช่และขึ้นมาเพื่อให้นะคะระบบ ของภาษาหรือการสื่อสารตัวนี้มีความสมดุลนะคะมากยิ่งขึ้นค่ะโอเค
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้นี้นะคะป้าแหววอยากจะเรียนว่าเมื่อคุณครูออกแบบกระบวนการกลุ่มให้นักเรียนทำเนี่ย
ค่ะ
ออนไลน์เนี่ยเราก็ออกแบบกลุ่มได้เนาะกลุ่ม2คนกลุ่ม3คนกลุ่ม4คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการออกแบบกระบวนการกลุ่มเนี่ยอย่าลืมว่าคุณครูจะมีกำไร ของการใช้กระบวนการกลุ่มคือนะคะการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ และสังคมของนักเรียนด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละคาบ50นาทีเนี่ยเมื่อไหร่ ที่คุณครูใช้กระบวนการกลุ่มเนี่ยขอให้คุณครูรู้ว่าคุณครูได้เปิดโอกาส ให้คุณภาพการเรียนรู้ในเรื่องอารมณ์และสังคมผุดบังเกิดขึ้นได้ด้วย
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นให้คุณครูหันกลับมาดูนะคะแนวคิดแนวปฏิบัติหรือว่ากิจกรรมประเภท improvisation อันนี้ด้นสดอะไรเนี่ยนะคะการแสดงสดหรือซึ่งตรงนี้มันให้ความสำคัญกับ
อืม ค่ะ
นะคะการสร้างกลุ่ม นะคะแล้วก็ช่วยให้แต่ละคนเนี่ยได้มีโอกาส นะคะ contribute กับกลุ่มแล้วก็ช่วยให้ทุกคนได้รู้ว่า
ค่ะ
นะคะการคิดร่วมกัน collective wisdom เนี่ย ความร่วมมือรวมพลังเนี่ยนะคะมีค่าสำคัญและเกิดประโยชน์ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าแต่ละคน
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จสันติสุขจะเกิดขึ้นไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งทำ
อืม
ทุกๆคนจะต้องร่วมมือรวมพลังกัน
ค่ะ